สเตตัสหอมแดง 6 โล 100 อันนี้ แม่ก่ำลังซื้อมา 6 โล 100 6 โล 100 นี่ก่ำลังเข้าจุก วิธีถนอมหอมแดง อ๋อ ถ้ามันบ่แห้ง เฮาต้องมามัดอี้เนาะ
ถ้ามันกุ้มเบอร์ละ มัดนี้มาแล้ว
นะจ๊ะ นะจ๊ะ นี่นะจ๊ะ หอมแดง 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 หอมแดงปลูกโดยชาวสวน สมัยแต่ก่อนพวกก็ปลูกกั๋นเนี่ยเนาะ ตี้บ้าน ลำพูนจะดังเรื่องกระเทียมนะคะ อันนี้หอมไหนอะ บ้านโฮ่ง หอมแดงบ้านโฮ่ง นี่ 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 อันนี้ นี่ อันนี้ นี่เปิ้นมัดจุก เข้าจุก วิธีเข้าจุก นี่ จื๊ด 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 เฮ้ย เดี๋ยวเอาหำล้อมเหรอ ถ่ายบ่ตัน <laughs> นี่ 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 ตึง สอง สาม ตึ๊ด ตึ๊ด นี่ ที่เราเห็นเป็นจุกสวยๆ เขาทำกันอย่างนี้ นี่ ไอ้จ้า นี่แล้วก็มัดอย่างนี้แล้วก็จะได้จุกละ แล้วก็เขาก็จะเอาไปแขวนผึ่งลมให้แห้ง ถนอมไว้ สวยๆก็จะได้จุกสวยๆ นี่ เดี๋ยวเราก็จะไปแขวนไว้นะ แขวนไว้ผึ่งลมไว้เดี๋ยวเขาก็จะแห้งเอง ถนอมเอาไว้ เสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ จะได้กี่จุกเนี่ย กระจุกกระจุกกระจิก กระจุกกระจุกกระจิก แต่ก่อนนะสมัยแต่ก่อนนะไปรับจ้างวันเนาะ
หอมเลย หอมเลย
จ้างโพกรับจ้างปลูก
ลูกกับตะจ้าจ้าจ้าสามหางยาวๆมัด
ทางแถวบ้านเปิ้นก็จะง่ายอย่างนี้เนี่ย
เนี่ยมันมาที่ ไหนหนึ่งกำก็มาที่ ก็ มาอย่างเงี้ย
แต่มันตึงขาดไปได้บ้านเฮามันตึงได้ใจตลอด
ใช่ใช่ แกงมันหวาน
ก็จะได้สองปุ๊ก นะ
มัดไว้มันของมันสูงได้
ใช่ไงมัดแล้วมันจะมันแล้วก็มันเก็บง่ายไงห้อยแขวนง่ายมันยัง
มันบ่ฟุ้ง
อ๋อมานั่งรอนะเดี๋ยวแพนด้าจะเอาขนมมาส่งนะลูก
แพนด้าเฟรนช์ฟรายมาส่ง เดี๋ยวแพนด้า เอาเฟรนช์ฟรายมาส่ง
มาหาพันบาทนั่นหนังท่าขนาด
ของ
พ่อบาสเหรอ
นั่งดีๆนั่งดีๆน้อง นั่งดีๆจะตกนะ
ก็ เก้าอี้อันนี้มันนั่งม่วนเลยเนี่ย
มัน
เอาลงมานั่ง
แบบเจ็บแก้วหมดแล้ว
เอาลงมาลองเอามานั่งเล่น ครึ่งวันแล้ว จำมั่มของแม่นกตัวน้อยๆ
เล็กนี่เล็กอันออมสินเอาตะกอบยายมาเอา ตะกอบหน่อยน่ะ
นี่
โอ้การทำ
มัดหอมแดง
หอมแดง นะครับทางเหนือเรียกว่าฮ้องว่าอะไรครับ
ชุบหอม
ข้าวจุกหอม
ข้าวจุ๊บหอม
ข้าวจุกหอมแดง
อันนี้ไปกินได้เลยไหม
ได้ค่ะ
กินได้หมดอ่ะ
กินได้หมดหอมสดๆอีซัมโพสเหมาะ แต่ว่านี่เราถนอมไว้ไงไปแขวนไว้
ต้องเอาไปตากแห้ง
ตามวนาบาน
ใช่ไหม ให้มันแห้ง
แม่นแม่นแม่นเอาไปแขวนไปตาก
ตามวนาบานดีกว่า
แห้งแล้วจะเก็บไว้ได้นานเนาะ
นี่เดี๋ยวเอาตามไว้นี่แล้วก็เดี๋ยวเปิ้ลไก่ไปไก่มาเปิ้ลก็เก็บไป <laughs>
เบียร์ไก่
ที่เขาขายปุ๊กเท่าไหร่นะ
มาแล้วมาแล้ว
ไปจ้างกิโลขาย จ้างกิโลขาย กระเป๋าตังค์ไหมคะป๊าป๊า นี่
มีต้านเฟรนช์ฟรายมีต้านมาแล้วนะ กินไหมเนี่ย
แล้วก็เดี๋ยวเขาก็เอาไปจ่งไว้นะเจ้า จ่งไว้หน้าบ้านนะคะ จ่งไว้ให้มันได้แดดนะคะ แล้วก็พอเริ่มแห้งแล้วก็เดี๋ยวก็
ก็คือแขวนไว้
เอามาขึ้นแขวนไว้นะคะ เดี๋ยวจะปาไปดูที่แขวนนะคะ อันนี้มันต้องเอาไปตากแดดก่อนนะคะ นี่นะคะ พอเขาแห้งเราก็เอามาแขวนไว้อย่างนี้ได้เลยนะคะ แขวนราวไว้เอาไว้ใช้นะคะ นี่นะคะ นี่ภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะ นี่กระเทียมเขาก็จะทำเป็นจุกอย่างนี้นะคะ ของที่บ้านนะคะ เอาไว้อย่างนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็นี่นะคะ พอแห้งแล้วก็เอามาแขวนอย่างนี้นะคะ เราจะใช้เราก็ค่อยเอาไปตัดนะคะ นี่นะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับช่อง Teerek Channel ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ